สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT Share นะครับ ในคลิปนี้ครับผมคัดสรรเครื่องมืออีกสองเครื่องมือจากเว็บไซต์ Classtools มาให้ทุกท่านได้รู้จักและลองนำไปใช้ดูนะครับ ทุกท่านเคยดูหนังตลกนะครับ หรือว่าหนังที่มันระทึกขวัญนะครับ หรือว่าหนังเศร้าไหมครับ เวลาตลกตลกมากๆเนี่ย หรือว่าเข้าฉากนะครับ เราก็มักจะได้ยินเสียง soundeffect นะครับอาจจะเป็นเสียงคนหัวเราะ อาจจะเป็นเสียงคนที่ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉากเนี้ยมันมีความตลกเพิ่มมากขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นหนังเศร้าก็อาจจะเป็นเปียโนเคล้าเบาๆนะครับ มีเสียงฝนโปรยปรายนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นในหนังที่มันระทึกขวัญนะครับ ก็จะมีแบบเสียงแบบทำให้เรารู้สึกฮึกเหิม ทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจ ทำให้เรารู้สึกเนี่ยตื่นเต้นระทึกใจนะครับ แต่ถ้าเกิดเรานำ sound effect เหล่านี้นะครับ หรือว่าเราลองหา sound effect มาใช้ในการประกอบการเรียนการสอนล่ะ มันจะช่วยเพิ่มบรรยากาศอะไรได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือแรกที่ผมคัดสรรมาให้นะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Audience Soundboard for Classroom Debate and Quizzes นะครับ แต่ในตรงนี้เนี่ยเราคงจะไม่จำกัดตายตัวในเรื่องของการดีเบต แล้วก็ใช้ในการตอบคำถามอย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้ได้ตลอดระยะเวลาหรือว่าทั้งชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีเสียงอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อ่า อย่างเช่นเสียงปรบมือ นี่นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนตอบคำถามได้ยอดเยี่ยมนะครับ หรือว่านักเรียนตอบคำถามได้ดีนะครับ แล้วเพื่อนๆปรบมือให้เนี่ย อย่างเช่นเราบอก อ่า เด็กๆปรบมือให้เพื่อนหน่อยเนี่ย เราก็อาจจะมีเสียง sound effect อันนี้ประกอบไปด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราใช้ sound effect ให้กับนักเรียนคนใดนะครับ นักเรียนคนนั้นอาจจะได้รางวัลพิเศษอะไรเล็กน้อยๆนะครับ หรืออาจจะเป็นเสียงในการตอบถูกต้อง นี่นะครับ อ่า หรืออาจจะเป็นเสียงแบบ อ่า ยกนิ้ว นี่นะครับ หรือว่าสอนไปนานๆแล้วนักเรียนรู้สึกเบื่อนะครับ ง่วงนอน อะไรประมาณนี้นะครับ อันอื่นๆเนี่ยทุกท่านก็ลองไปเล่นดูเองนะครับ เพื่อเสริมบรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยให้มีความตื่นเต้น มีความน่าสนใจนะครับ หรือว่าทำให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกเกิดการกระตุ้นเราแล้วก็ไม่ง่วงนอนไม่เบื่อหน่ายนะ พูดง่ายๆว่ามีความหลากหลายและมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ลองดูนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะ อันต่อไปนะครับ มาอยู่ในส่วนของ Power Search นะครับ ในเว็บไซต์ classtool dot net เนี่ยนะครับ มีเทมเพลตอยู่เยอะแยะมากมายมาก แต่นะครับมีผู้ใจดีครับเขาสร้าง template แบบสาธารณะให้เราเนี่ยได้เลือกหยิบนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า อันนี้ English นะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปดูสักนิดนึงซิมีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ มี English ที่เป็นอ่าเกี่ยวกับเกมก็มีนะครับ เกี่ยวกับ crossword ก็มี ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาสร้างเองนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกหยิบตรงนี้เนี่ยนำไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่ด้วยมี tool ที่เป็น Facebook ด้วยนะครับ มี ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ มีโอ้มี คิว อาร์ code ด้วยนะครับ ลอง search เข้าไปดูได้นะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ มีเกี่ยวกับ Venn diagram ด้วยนะนะครับ มีไทม์ไลน์อยู่อันนึงด้วยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ลองดูวิทยาอ่า biology นะครับ มีอะไรบ้าง นี่นะครับ ก็จะมีตรงนี้เยอะแยะมากมายมาก โอเค เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูสักอันซิ มีอะไรบ้างเอ่ย อ่ะ ลองดูนี่ก็แล้วในการ computing นะครับ computing แล้วผมจะลองกดไปเกี่ยวกับในเรื่องของ crossword นะครับ เดี๋ยวขอเลือกอันไหนดีเนี่ย ยิ่งมีมากก็เลือกยากนะครับ อ่า ลองดูเกี่ยวกับเป็นนะครับ โปรแกรม Excel ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ Excel Review โอ้ นี่นะครับ ก็จะมีข้อคำถามตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์นะครับคำตอบลงไปตรงนี้นะครับ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ผม อาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยังไงก็ลองหยิบหยิบเลือกไปใช้ดูนะครับ หรือว่าใครเข้ามาดู template แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าสร้างใหม่ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะพอสมควรเลยนะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับ map ด้วยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังมีเครื่องมือดีๆอีกมากมายนะครับ ในเว็บไซต์ classtools ที่รอให้ทุกท่านเนี่ยได้นำสู่ห้องเรียนเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงและความสนุกสนานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของ TEACHDENT Share ทาง YouTube และฝากกดติดตามและถูกใจเพจ Facebook ของ TEACHDENT Share ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ